ใครที่อยากจะมีภาพตัวเองสวยๆ แต่ว่ายังไม่เก่งในเรื่องของการไดคัตตัดพื้นหลังหรือว่าทำ Photoshop ไม่เป็น แล้วก็ไม่อยากเสียเงินไปจ้างให้คนอื่นทำ มันมีวิธีง่ายๆ เทคนิคนั้นก็คือการที่เราอ่ะยืนชิดด้านใดด้านหนึ่งของมุมกล้องค่ะ จะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ อย่างที่คุณเห็นตอนนี้ค่ะควีนโอก็จะยืนอยู่ที่มุมซ้ายของกล้อง แล้วก็จะทิ้ง space ด้านขวามือตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะใส่แคปชั่นคำคมของเรา ปิ้ง ปิ้ง แบบนี้ค่ะ แต่การถ่ายแบบนี้มีข้อควรระวังนิดหน่อยค่ะ คือเวลาที่คุณถ่ายอ่ะอยากให้เลือก background หรือว่าพื้นหลังเนี่ยให้เป็นสีเรียบๆไว้ก่อน เวลาที่เราใส่ข้อความข้างๆเนี่ยค่ะ มันจะไม่เกะกะกวนตาเลยค่ะ ข้อควรระวังที่สองก็คือ เวลาที่คุณยืนหันหน้าไปทางไหน ขอให้คุณน่ะเว้นพื้นที่ว่างไว้ด้านนั้น อย่าเว้นพื้นที่ว่างไว้ด้านหลังของคุณนะคะ มันจะทำให้ภาพดูตันส่วนข้อสุดท้ายนะคะควีนโออยากให้คุณถ่ายรูปในแนวนอนมากกว่าในแนวตั้งค่ะ เพราะเวลาที่เราถ่ายแนวนอนน่ะเราสามารถเว้นพื้นที่หรือว่าขยับขยายให้มีช่องว่างในการที่เราจะเติมข้อความได้ง่ายมากกว่าค่ะ เทคนิคนี้ค่ะ สามารถที่จะใช้ถ่ายได้ทั้งในแล้วก็นอกสถานที่เลย สมมติว่าเวลาที่คุณถ่ายในบ้านนะคะ คุณอาจจะหา background หรือว่าฉากหลังให้เป็นสีเรียบๆพื้นๆไว้ก่อนหรือเวลาไปถ่ายนอกสถานที่อ่ะ เวลาที่คุณเจอทุ่งหญ้าสวยๆ หรือว่าบรรยากาศดีๆ วิวดีๆอะค่ะ อาจจะถ่ายให้ติดท้องฟ้าไว้เยอะๆนิดนึง เพราะว่าบริเวณท้องฟ้าเนี่ยค่ะ จะเป็นที่ที่เราอะสามารถนำมาใส่แคปชั่นได้ค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็จะได้ภาพสวยๆ ที่สามารถนำไปใส่คำคมแล้วนำไปโพสต์ได้ทันที เป็นไงบ้างคะ ไม่ได้ยากเลย ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดู ควีนโอมั่นใจมากๆเลยค่ะว่าภาพที่คุณโพสต์ไปจะได้รับความนิยมอย่างแน่นอน แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ The Producer ค่ะ